สวัสดีครับ ผมเซลบีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้เบรกไอเสียในรถรุ่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ smoother อ่า เบรกไอเสียทำหน้าที่อะไร เบรกไอเสียตัวเนี้ยก็คือมีหน้าที่ชะลอความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นคือจริงๆ ถ้าเกิดสภาพถนนยิ่งฝนตกถนนเปียกเงี้ยเขาจะทำงานได้ดีมากเลยก็คือรถมันจะไม่ลื่นใช่ไหมครับ เวลาเราลงเขาหรืออะไรเงี้ยอ่าเวลาใช้งานเราดึงเข้าหาตัวนะครับ จะมีไฟโชว์สัญลักษณ์ตรงนี้
ดึงดึงอะไรครับ ดึง
อ่าตรงถ้าเกิดเอาความคุ้นชินเราก็คือตรงนี้คือเขาเรียกว่าก้านปัดน้ำฝนเนาะ
ครับ
อ่าเราดึงเข้าหาดึงเข้าหาตัวปุ๊บจะมีไฟโชว์ที่หน้าปัด
ไฟโชว์เป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับ
เนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์เหมือนแค่
เป็นสัญลักษณ์เหมือน
ก็เรียกไม่ถูกครับเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้อ่าอาจารย์ซูมก่อน
ไฟเขียวขึ้นมานะ
อ่าใช่
แล้วไงต่อครับ
คือเงื่อนไขการทำงานของเขาก็คือเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อว่าเราต้องไม่แตะเบรกนะครับ เราต้องไม่แตะเบรกไม่เหยียบคันเร่ง
ครับ
อ่าอันนี้คือในเกียร์ smoother แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะมีเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มเติมคือไม่เหยียบคลัตช์ต้องไม่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วก็ไม่เหยียบเบรก
คือขอสอบถามเพิ่มเติมครับ ในกรณีที่เรามีวิ่งความเร็วประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ทีเนี้ยเราต้องการจะเบรกท่อเบรกไอเสียใช่ไหม
ครับ
ก็เราเราก็หมายความว่าระหว่างที่รถเข้าเกียร์ดีเนี่ย
ครับ
เราดึงเราดึงเข้าหาตัวขึ้นเลยใช่ไหม
อ่าดึงเข้าหาตัวเองอย่างนี้นะครับ ให้ไฟโชว์อ่าดึงเข้าหาตัวเอง
ครับ
รถมันจะชะลอความเร็วของเขาเอง
ครับ
ชิดๆให้ตรงนี้
แล้วยังไงต่อครับ ว่าเลยครับว่าเลย
ก็ในเงื่อนไขการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องไม่เหยียบคันเร่งหรือไม่แตะเบรก
ไม่แตะเบรกไม่เหยียบคันเร่ง
ใช่ครับ
ก็คือปล่อยให้รถมันไหลเลย
ใช่ครับก็คือปล่อยให้อ่า
มันไหลมันจะเหมือนกับเบรกเลย
มันจะเป็นเหมือนเบรกเบรกไอเสียหรือเบรกอ่า engine brake ในรถบรรทุกพวกสิบล้อพวกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อถึงว่า
มันจะหน่วงความเร็ว
ครับ
ว่า
มันจะลดความเร็วลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกไม่ต้องแตะไอเสียไม่ไม่ต้องแตะคันเร่ง
อ่า เรา เรา อ่าโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกคือตัวเนี้ยคุณคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือว่าช่วยในการประหยัดผ้าเบรก
อืมครับ
อ่า ยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกเราไปได้อ่า
แล้วระบบการทำงานของมันนี่คือมันไปมันไปอะไรมันมันไปใช้ทดทดทดยังไงของมัน
คือ ก็คือตัวเนี้ยเวลาเวลาที่เราเปิดเปิดสวิตช์ไอเสียนะครับ เปิดสวิตช์ไอเสีย ตัวเนี้ยก็คือมันจะไปหน่วงหน่วงช่วงอ่าของลูกสูบ
อ๋อครับ
อ่าลูกสูบที่ว่าดูดอัดระเบิดคายเนี่ย ตัวเนี้ยแทนแทนที่ว่าลูกสูบขึ้นขึ้นใช่ไหมครับ แทนที่เขาจะอัดไปแล้วแล้วเขาจะระระเบิดแรงอัดออกมา
ครับ
แต่มันจะไปหน่วงกำลังของเครื่องยนต์ลงมาเพื่อให้อ่าชะลอความเร็ว อ่า
ครับครับผม
ประมาณนี้หลักการทำงานของเขา
แล้ว แล้วฟัง คุณบีอธิบายนี่คุณโจ้มีความเข้าใจว่าไงครับมีความเข้าใจว่าไงครับ
ก็เอ่อเหมือนกับว่าเราต้องใช้เกียร์เกียร์อะไรนะครับ
ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาก็คือต้องไม่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง
อ่าฮะ
หรือไม่เหยียบคลัตช์และ ไม่เหยียบเบรก ตัวเบรกไอเสียเนี่ยถึงจะทำงาน แต่ถ้าถ้าเกิดเป็นเกียร์ smoother หรือเกียร์กึ่งอัตโนมัติเนี่ยคือแค่เราไม่ เหยียบคันเร่ง คือแค่เราเราถอนคันเร่งแล้วก็กดสวิตช์เบรกไอเสียเนี่ยเขาก็ทำงานแล้วครับ
อ๋อคือคือสมมติว่าวิ่งด้วยความเร็วเมื่อเราต้องการจะใช้เบรกไอเสียก็แค่
อ่า
ผ่อนคันเร่งแล้วก็แล้วแล้วก็ดึงดึงกั้นกั้นไปไอ้กั้นน้ำฝนเนี่ยเข้าหาตัวให้มันขึ้นสัญลักษณ์สีเขียว
ถอน อ่า อ่า ใช่ครับ
มันก็ทำงานเลย
ทำงานแล้วครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ่าถอนคันเร่ง
อ่า
แล้วก็เปิดสวิตช์ไอเสีย
ครับ
ดึงเข้าหาตัวเอง
อันนี้คือระหว่างขับหรือว่าก่อนออกฮะคือระหว่างขับหรือว่า
ระหว่างขับที่เราต้องการชะลอความเร็ว
อ๋อ ครับ
ก็คือสมมติว่าสมมติว่าวิ่งวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
ครับ
เราต้องการจะใช้เบรกท่อไอเสียช่วย
ครับ
ก็แค่ผ่อนคันเร่งไม่ต้องไม่ก็คือผ่อนคันเร่งเนี่ยเกียร์มันยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดีถูกไหม
ครับครับครับ
อยู่หรือว่าอยู่ในระบบแมนนวล
ครับ
ก็แค่ดึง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 เข้าหาตัวเอง
ครับ
มันก็จะทำงานเลยใช่ไหมครับ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับก็คืออย่างปกติเนี่ยเราขับรถเนาะเราขับรถ ที่ไม่มีเบรกไอเสียสมมุติว่าเราเห็นรถคันหน้าเบรก แทนที่เราจะเหยียบ เหยียบเบรกใช่ไหมครับแทนที่เราอ่าแทนที่เราจะแตะเบรกปกติแล้วก็คือ เราถอนคันเร่งแล้วก็ เหยียบเบรก
อ่า
แต่ตัวเนี้ย ไม่ต้องก็คือเราถอน
อ่าครับ
เราถอนคันเร่งแล้วก็ เปิดสวิตช์ไอเสีย
ครับ
ขึ้นมา เขาก็จะหน่วงความเร็วให้เราแล้ว
อ๋อ
อ๋อครับ
อ่าอาจารย์ถือ
เดี๋ยวไปโยกไปโยกไปโยกกันหน่อยตอนนี้รถนะครับรถมันมี คงต้องคงต้องปรับกระจกใหม่แล้วล่ะ เดี๋ยวเพราะว่าพี่ไปงัดแล้วก็ไอพี่ไปงัดไอ้กระจกข้างบนมันขึ้นน่ะคุณโจ้ ดูดูกระจกนี้ว่า
ได้ฮะได้ฮะอ่า
ระดับไหม ได้ระดับไหมครับ
ได้ครับได้ระดับครับโอเคครับ
โอเคโอเคแล้วครับโอเคแล้ว
โอเคโอเคแล้วฮะ
เอาคุณโอเข้าใจเข้าใจยังไงอธิบายช่างใหญ่ฟังอธิบายช่างใหญ่ฟังมั้ง ทำไมไปจับเลย เข้าใจยังไง
คือเราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยไหล
ให้ให้เกียร์อยู่ระดับตัวดีใช่ไหม
ครับ
ให้อยู่ระดับปกติ
ปกติ
แล้วก็ปล่อยไหล
ปล่อยไหลมันก็จะชะลอความเร็วเอง
โอเคเก่งมากครับคุณโอ แล้วถามเพิ่มเติม ในกรณีที่ รถเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถูกไหมสมมติว่าความปลอดภัยอยู่ความประมาณเท่าไหร่ กิโลหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่สามสิบเมตร
หมายถึงเว้นระยะห่างหรือว่ายังไงครับ
ใช่ใช่เป็นระยะห่างของของการใช้เบรกระบบเนี่ย
ถ้าเกิดระยะห่างก็คือระยะปลอดภัยก็อยู่ที่ประมาณ ตอนตอนเนี้ยไฟมันเขียวอยู่ใช่ไหมเออไฟหรือว่าไฟมันกำลังเหลืองกระพริบอยู่กระพริบกระพริบ
ฮะ
แต่เราคิดว่าเราจะพ้นไหมนะไม่พ้นไหมนะซึ่งเราเรานับแล้วว่ามันเหลือแค่ประมาณห้าวิอย่างเงี้ย พี่ต้องการที่จะจะจะชะลอความเร็ว
ครับ
โดยที่พี่ยังไม่ต้องแตะเบรก พี่กดสวิตช์ตัวนี้ก่อนเพื่อให้มันหน่วงเบรก
ครับ
จนรถมันแค่ไหลแบบแค่ประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
สวิตช์ตัวไหน
พี่ค่อยไป
เนี่ย
แตะเบรกตอนที่มันใกล้ๆรถจะหยุดก็ก็ได้
ครับ
อ่าเราเปิดมาอ่ะดึงเข้าหาตัวเอง
เนี่ยอืม
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าเบรกได้ดีมาก
อ๋อครับ
อืมโอเครู้เรื่อง
ขอขอถามว่าใช้บ่อยได้ไหม
ได้ทุกได้ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ ก็คือสามารถใช้ได้ตลอดแต่ ข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือ ระวังเวลาที่เราใช้งานแล้ว
อย่าลืมอย่าลืมปิด
อย่าลืมปิด
อย่า อย่าลืมดัน
<laughs>
ถามว่า
กลับอย่าลืมดันกลับ
อ่าอย่าลืมดันกลับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
มันไฟจะโชว์ตลอด
คือไม่ไม่ใช่แค่ไฟโชว์ตลอดครับ
มันจะเบรกตลอด
ตัวเนี้ยมันทำงานร่วมกับลูกสูบขึ้นลง ลูกสูบเรามีเครื่องยนต์เรามีสี่สูบใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันจะไปหน่วงลูกสูบไม่ให้มีกำลัง ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้ตลอด
อืม จะวิ่งไม่ออก
รถเราจะไม่มีกำลังวิ่ง
อืม
อ๋อ
หนึ่งไม่มีกำลังวิ่งสองสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง
อ๋อครับ
เข้าใจละ
อ่าเขาถึงเขาถึงเรียกว่าเบรกไอเสีย เพราะว่า มันมันจะไปอั้นไอเสียไว้ไม่ให้ออก
อืม
เออไม่ให้ไม่ให้รถมีกำลัง
อ๋อกำลังมันก็จะลดลงค่อยๆลดลง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมโอเครู้เรื่อง
โอเคขอบคุณครับ
ได้
ครับ
สวัสดีครับ
ครับถ้าเกิด
สวัสดี
บ๊ายบาย
มีข้อสงสัยตรงตรงตรงไหน
ครับครับ
ไลน์โทรถามได้ตลอดเลยครับ
ครับ
เออ
ครับผม
โอเคครับ
ได้ฮะ
โชคดีโชคดี
บ๊าย
ครับ
ครับสวัสดี
บาย
เออสวัสดีครับ
ครับ
นี่ช่างใหญ่เป็นผู้โดยสารนะมาอาศัยรถนะครับ ของเสี่ยโอสะพานใหม่แล้วก็นะครับเสี่ยโจ้นะครับสะพานใหม่นะ โอเค ขอบคุณเสี่ยบีมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย